3 ข้อหลักการใช้สื่อสำหรับเยาวชนมีอะไรบ้าง หลักการที่ 1 เข้าใจ เยาวชนทุกคนจำเป็นต้องมีความเข้าใจสื่อในยุคดิจิทัลสมัยใหม่ในปัจจุบัน เพื่อที่เราจะสามารถระบุข้อมูลที่ต้องการหา ประเมินผลประโยชน์ที่จะได้รับ ความถูกต้องและความน่าเชื่อถือของข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ได้ หลักการที่ 2 ใช้เป็น ในขณะที่เทคโนโลยีก่อให้เกิดประโยชน์ ก็ย่อมก่อให้เกิดโทษได้เช่นเดียวกัน หลักการสุดท้าย เห็นรอบ การเป็นเยาวชนที่ดีนั้นต้องมีความรู้รอบด้าน โดยตัวกลางคือ การใช้สื่อต่างๆ ให้เกิดประโยชน์ ไปดูตัวอย่างกันเลย
จริงใช่ไหมเนี่ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ อุตส่าห์เตรียมชุดไว้แล้วอ่ะ จริงใช่ไหมเนี่ย
เป็นไร
แกเขายกเลิกคอนเสิร์ตแล้วอ่ะแกดูนี่สิ
ยกเลิกอะไรฉันขับผ่านมาเขากำลังจัดเวทีกันอยู่
อ้าวเหรอ
เออ เช็คดูก่อนข่าวจริงหรือข่าวมั่ว
เออว่ะเกมเป็นข่าวปลอมจริงด้วยฉันน่าจะดูให้ดีกว่านี้เกือบแชร์แล้วไหมล่ะ
ฉันว่าแล้ว